สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Friendly Family Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนดอยสุเทพนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะมีขายไก่ย่างนะคะ คนในหมู่บ้านกันเองนั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมีก่อนที่จะเข้ามานะคะ ต้องแวะตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ข้อมูลว่ามาจากไหน อย่างนี้อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมี
เชียงใหม่ก็เลย
เดี๋ยวค่อยมาเอา ถ้าไปรษณีย์ก็มาส่งตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านชาเย็นนะคะ ทุกคน มีมินิมาร์ทน้อยๆนะคะ อันนี้ส่งเคอรี่ได้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศบนดอยสุเทพวันนี้วันที่ 3นะคะทุกคน 3 พฤษภาคม นี่นะคะ ก็จะปิดไว้นะคะไม่ให้เข้าออกทางเดียวนะ ตรงที่มีเจ้าหน้าที่เนาะบรรยากาศเงียบเหงามากอะมีร้านน้ำผลไม้ของป้าแว่นด้วยนะ บางร้านก็จะเปิดนะคะลูกกระดำบางร้านก็จะเปิดเนาะถ้าใครไม่ใส่แมสพ่อหลวงจะปรับ 20,000 บาท เดี๋ยวเราจะพาเที่ยวดอยสุเทพกัน บรรยากาศโควิดแบบนี้นะคะ จะมีร้านเสื้อผ้านะ อันนี้ร้านของเราเรามาเก็บอุปกรณ์ก่อน ขอดูผลไม้สดๆหน่อยนะครับ อันนี้คนสวย เจ้าของร้าน <laughs> ว่างๆทำ YouTube ประเวทนี่นะคะ มีผลไม้หอมๆทั้งนั้นนะคะ อันนี้ฝั่งคนอ้วนนะคะ มีน้ำอัดลม <laughs> มันก็จะเปิดอยู่เป็นบางร้านนะเจ้า อันนี้เป็นอะไรก็มะม่วงแก่นใหญ่มาก แก้วบาเล่บาเล่นี่นะคะ ใส่บะเต้า มีบะเต้า มี อันนี้ร้านของเราอีกร้านหนึ่งนะคะ เราจะมาเก็บของ มาเก็บของแล้วป้าแว่น เดี๋ยวหนูมันจะกินเนาะ เก็บหมดลึงนี่เนาะ เก็บหมดลึงแล้ว ตู้เย็นก็ไม่ได้ใช้มันแล้วนะคะ
ไม่มีอะไรจะปีนี้แล้ว
ใช่ ปีนี้นี่เหลือปีแล้วอะเนาะ ปีที่แล้วยังมีคนมาเที่ยวเนาะ หนูต้องเอาไปขายออนไลน์เอาอะ เนาะ
อย่างนี้แค่เบอร์
เดี๋ยวอ้วนจะมาเที่ยวไง
อะไรนะ
เครื่องกาแฟกะ เจ้า
มะเขือ
เอ๊ะ เดี๋ยวค่อยไปเช็ดที่บ้าน แล้วก็มีนักท่องเที่ยวไม่ใช่ คนในหมู่บ้านเราเองเนี่ย ไปเติมแก๊สมาก็ เงียบเงียบปิ้งมากๆเลย
ฮัลโหล 1 2 3 4 ฮัลโหล
เดี๋ยวพี่วัดจะร้องเพลงให้ฟังนะ ขอหนึ่งบทเพลง <laughs> ป้าแว่นฮ้องเพลงอ่ะ ฮ้องให้ป้าแว่นฟังอ่ะ
ฮัลโหล 1 2 3 4 ฮัลโหล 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 1 2 3 4
มีบุคคลเล่นกับหมาหนึ่งคนเนาะ เพลงอู้เหรอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Friendly Family ด้วยนะคะ พาเที่ยวขึ้นไปบนดูปะ เดี๋ยวเราจะแถมทิ้งท้าย ขึ้นไปแค่ชม แค่อย่างก็ป่าไม้นี่ ฟิล์มเรามันมืด อันนี้มีร้านชายชีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ แล้วก็อะไรอยู่